เรามาดูประเด็นเรื่องของดินฟ้าอากาศกันสักนิดหนึ่งครับพี่น้องเกษตรกรครับช่วงนี้ลมทะเลเข้าแรงมากนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าความชื้นสูงมากซึ่งย่อมมีผลต่อการออกดอกของทุเรียนและก็ของไม้ผลคือโอกาสที่มังคุดจะเป็นใบอ่อนก็จะสูงโอกาสของดอกทุเรียนที่จะชะงักก็ย่อมเกิดขึ้น อันเนื่องมาจากความชื้น เราเคยจำกันได้นะครับหลังสิบเจ็ดมกราคมเนี่ยมันจะมีลมทะเลเข้าแต่ปีนี้มาแรงแล้วก็มาเร็วดูจากอะไรดูจากแมงเม่านะครับเบนเตอเล่นกองไฟเต็มไฟไปหมดในช่วงกลางคืนก็ฝากไว้เป็นมุมนิดนึงว่าท่านที่กำลังจะลุ้นดอกก็ ระวังเรื่องการให้น้ำหน่อยสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในส่วนของทุกวันศุกร์นะครับเราก็จะมีลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ สำคัญที่เรายังให้คำแนะนำและก็ยังมีมุมมองในลักษณะที่ส่งเสริมคือพืชอะไรก็ตามครับถ้าเป็นพืชเพื่อการส่งออกนั้นก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจและเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ แต่ในส่วนหนึ่งในภาพของลำไยนั้นก็เรียกว่าในตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมาจะเป็นภาพที่ติดลบมาตลอดหมายความว่าการตลาดราคาหรือข้อตกลงสัญญาการซื้อขายมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ทำให้เกิดความเสียหาย ต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไย ประกอบกับในส่วนของสถานะการตลาดราคาทุเรียนกระแสความนิยมก็เริ่มสูงขึ้นจนกระทั่งทำให้มีการลดพื้นที่การปลูกลำไยและก็ไปหันไปปลูกทุเรียนแทนซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่มุมมองและแนวคิดของพี่น้องเกษตรกร แต่ในส่วนของเอ่อภาพลำไยนั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นส่วนของการที่ติดลบมาตลอดนะครับเราจะเห็นภาพบางอย่างอย่างเช่นในปีที่ผ่านมาในลำไยที่จะเก็บเกี่ยวในชุดเดือนมีนาคม มีข้อมูลบางส่วนอย่างเช่นมีการตกลงซื้อขายกันไว้ทำสัญญากันไว้ที่สามสิบบาทสามสิบสองบาท แต่พอใกล้ถึงเดือนมีนาคม ราคาก็ปรับตัวขึ้น โดยมีการทำข้อตกลงซื้อขายเพิ่มขึ้นผู้ที่ทำการสัญญาไว้ก็จะบวกให้เข้าไปอีก เป็นสามสิบห้าบาทเป็นสี่สิบบาทเป็นสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนั่นหมายความว่าลำไยชุดนี้จะเป็นลำไยชุดที่มีคุณภาพเพื่อการส่งออก ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นเพราะความต้องการของตลาดยังมีอยู่ มีข้อมูลบางอย่างครับว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้สถานะของลำไย เป็นภาพที่ติดลบมาตลอดก็คือคุณภาพไม่ได้ คำว่าคุณภาพไม่ได้นั้นก็เป็นเรื่องขนาดน้ำหนักสีผิว แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพภายใน ประเด็นนั้นผมอยากจะให้เป็นมุมมอง และก็เป็นจุดสำคัญสำหรับผู้ที่ยังมีลำไย ที่จะทำการเก็บเกี่ยวในเทศกาลเชงเม้ง คือถ้าเราเก็บอยู่ในเดือนมีนา หรือเดือนเมษายนต้น ก็ยังเป็นส่วนที่ได้รับราคา ด้วยเหตุผลว่าในปีการผลิตนี้นะครับ ในส่วนของไม้ผลเศรษฐกิจก็คือทุเรียน ทุเรียนเหล่านั้นมีส่วนหนึ่งที่ขณะนี้ติดผลแล้ว และก็มีปริมาณที่ยังไม่ได้มาก ปริมาณน้อย ก็คาดว่าจะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนาคมปลาย เมษายนจะเป็นชุดใหญ่ของกลุ่มทำสาร พอไปพฤษภาก็จะเป็นกลุ่มธรรมชาติ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าถ้าเราดูภาคของการส่งออก เดือนมีนาคมนั้นจะเป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวลำไยเพื่อส่งไปขายในเทศกาลเชงเม้ง เดือนเมษายน ก็จะต้องเก็บเกี่ยวในเดือนมีนา เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีพืชเศรษฐกิจอื่นๆ มาเป็นตัวที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภาพการตลาด ซึ่งถ้าเราย้อนสถิติกลับไปนะครับ ในช่วง สองถึงสาม ปี เราจะไม่พูดถึงลำไยชุดอื่นๆ แต่เราจะพูดเฉพาะลำไยในชุดเดือนมีนาคม ซึ่งเราก็เรียกว่าเป็นชุดเทศกาลเชงเม้ง การเก็บเกี่ยวการส่งออกนั้นเขาก็จะทำการเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนา แล้วก็ส่งไปสู่ปลายทางคือตลาดก็คือประเทศจีน ผมเองนั้นได้มีข้อมูลที่เก็บสะสมไว้ตรงที่ว่าสถานะราคาลำไยไม่เคยต่ำกว่า สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เป็นเกณฑ์ที่ใช้ได้สำหรับผู้ปลูกลำไย แต่ว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะเห็นภาพบางอย่างว่าสวนใดก็ตามที่มีลำไยที่มีคุณภาพคือมีผลโตผิวเหลืองทองได้ขนาดได้น้ำหนัก ตรงนี้ก็จะได้ส่วนต่างเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นกิโลกรัมจากเดิมบวกเข้าไปอีกห้าบาทเป็นเจ็ดบาทหรือสิบบาทก็มี จึงต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นมุมมองแนวคิด เพราะว่าเราอยู่ณวันนี้เนี่ยเราอยู่วันที่ สิบสอง มกราคม เรายังมีเวลาที่จะจัดการให้ผลลำไยของเราโตได้ขนาดมีความสะอาด เราก็จะมีส่วนของการได้รับราคา ประเด็นย้อนกลับไปอีกครับว่าทำไมในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถึงเจอปัญหาตรงนี้มาก สาเหตุก็คงเป็นเรื่องของคุณภาพอ่ะคุณภาพคือผลไม่ได้ขนาด ไอ้สาเหตุที่ทำให้ผลไม่ได้คุณไม่ได้ขนาด ก็มาจากในเรื่องของภาวะวิกฤตของอากาศ คือเราต้องเข้าใจครับว่าระบบการปลูกลำไยของเราส่วนใหญ่ เป็นการปลูกอาศัยธรรมชาติ ก็คือไม่มีระบบน้ำหรือปริมาณน้ำไม่เพียงพอ อันนั้นเหตุผลหนึ่ง เนื้อน้ำไม่พอผลก็จะมีขนาดเล็กแคระแกน ไปกระทบกับสภาวะอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะในเดือนธันวามกรา ในหลายๆปีหนาวมากลำไยก็แคระแกนไม่เจริญเติบโตปีนี้เรากระทบน้อยมากนะครับอาจจะแค่วันเดียวหรือสองวันเท่านั้น ก็เท่ากับว่าปีนี้ เราก็จะผ่านวิกฤตตรงนี้ ภัยแล้งอากาศร้อนแห้งแล้งเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ลำไยนั้นมีสภาวะผลเล็ก ประกอบกับ พี่น้องเกษตรกร มี ส่วนของการปล่อยปละละเลยในการลงทุนประหยัดต้นทุน เราให้ปุ๋ยน้อยให้ธาตุอาหารให้การบำรุงน้อยไป ก็ทำให้ผลลำไยนั้นไม่ได้ขนาด เมื่อก่อนนี้เราอาจจะใช้เบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์เบอร์ทอง ปัจจุบันเนี่ยบางครั้ง ผู้ส่งออกเองก็ไม่เอาเบอร์สองเบอร์สี่ก็ไม่เอานะครับเบอร์สามก็ไม่เอามาเอาเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์นี่เป็นปัญหาที่เราพบกันมา ส่วนในด้านของพอถึงช่วงเทศกาลสำคัญคือเวลานี้ คือเดือนมีนาคมที่กำลังจะถึง กลับกลายเป็นว่าสถานะราคาหรือการตลาดลำไยมีความต้องการสูง เพราะฉะนั้นผมเลยต้องเอาเรื่องนี้มานำเรียนว่าวันนี้เรายังมีเวลาสำหรับการเพิ่มขนาดน้ำหนักคุณภาพความสะอาดสีผิว เราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญกับการผลิตลำไยเพื่อการส่งออก ซึ่งอยากจะนำเสนอเป็น แนวปฏิบัติซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับผมเรียนว่าการลงทุนครั้งนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่ได้ประโยชน์และคุ้มต่อการลงทุนเพราะเราจะได้ราคาที่เป็นส่วนต่าง เราเริ่มต้นจากกรณีการเพิ่มความสมบูรณ์ลำดับแรกเป็นเรื่องสำคัญคือน้ำคือกรณีที่เราไม่ค่อยได้ให้น้ำก็จะเป็นปัญหาผลแคะแกนแต่ถ้าเราสามารถที่จะเพิ่มปริมาณน้ำได้ ตามศักยภาพอาจจะเป็นสามวัน ครั้ง คือเมื่อก่อนนี้นะครับเราอาจจะให้น้ำน้อยเกินไป ลองพิจารณาดูนะครับเราให้น้ำมากขึ้น ให้น้ำมาก หรืออาจจะปรับเป็นการให้น้ำถี่ขึ้น การให้น้ำถี่อาจจะเป็นสามวันครั้ง คือไม่ต้องเหมือนทุเรียนนะครับอาจจะเป็นสามวันครั้งหรือห้าวันครั้งก็แล้วแต่แต่น้ำจะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดการละลายของธาตุอาหารหรือสารอาหารเพื่อที่จะให้เข้าไปสู่ระบบรากและขึ้นไปสู่ใบเพื่อการเจริญเติบโต น้ำจะเป็นลำดับที่หนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งในส่วนของต่อมาก็จะเป็นกลุ่มปุ๋ยทางดิน กลุ่มปุ๋ยนั้นเราจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์ หรือแคลเซียมไนเตรต แคลเซียมไนเตรตมีหน้าที่ในการไป กระตุ้นไปเสริมความแข็งแรง เสริมการประสิทธิภาพการทำงานของระบบราก หรือหมวกรากให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ รวมถึงเป็นการเติมแคลเซียมเข้าไปโดยมีไนโตรเจนเป็นตัวนำ อันนี้เราก็จะใส่ควบคู่กับสูตรบำรุงผล ในส่วนของสูตรบำรุงผลนั้น ส่วนใหญ่เราก็จะใช้สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ หรือ สิบห้า เก้า ยี่สิบ จะเป็นสัดส่วนประมาณนี้ เพราะว่าเป็นสูตรที่ใช้ในการเร่งการเจริญเติบโตของผล เนื่องจากในระยะการพัฒนาผลนั้น เราหรือพืชเนี่ยต้องการฟอสฟอรัสในปริมาณที่ต่ำ ต้องการไนโตรเจนสูงและโพแทสเซียมสูง ดังนั้นเราก็เลือกคนเขียวสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ในกลุ่มต่อมาที่ถือว่ามีความสำคัญที่จะไปเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพของผลผลิต ก็คือกลุ่มของธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมทางดิน โดยเฉพาะในการลาดทางดินด้วยสูตรสำเร็จของทีมเกษตร ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง เซอร์คอน หรือ ที เค ซอยห้า เราก็จะร่วมกันในอัตราอย่างละ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ สองร้อย ลิตร นี่คือปัจจัยสำคัญที่จะไปเพิ่มในด้านของคุณภาพ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพลี้ยแป้ง โน่นก็เพลี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ปัญหามอดเจาะต้นทุเรียนจะหมดไปหากท่านใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน นวัตกรรมใหม่ สูตรสองพลังบวก ออกฤทธิ์ดูดซึมตาย กินตาย ถูกตัวตาย และไอระเหย ฟอสตาทรีน ฉีดพ่นเพื่อป้องกันและกำจัดมอดเจาะลำต้น หนอน เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง และแมลงปีกแข็งในทุเรียน ได้ครบจบทุกปัญหาแมลง อย่าลืม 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 ใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลวเข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมันพร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า ยี่สิบ ปีไฮพาวเวอร์ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สะสมอาหารสร้างตาดอกทำให้ออกดอกดีสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ขยายขนาดผลทำให้ผลโตให้อย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
ทอนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไซโฟแคลมาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้ สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆสมโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า
ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลี แคลเซียมสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆ ย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน สองพัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดเอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ไฮแม็กคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบควรใช้ไฮแม็กฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อนเพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้นปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไปเมื่อใช้ไฮแม็กใช้ไฮแม็กฉีดก่อนเก็บทุเรียนสองเดือนไฮแม็กจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้นและช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแม็กเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน พี่นักกรครับผมเรียนอยู่เรื่องหนึ่งว่าการให้ปัจจัยหลักทางดินนี่เป็นปัจจัยหลักนะครับ ผลของการให้จะมีส่วนสำคัญในการที่จะไปเพิ่มคุณภาพขนาดน้ำหนักสีผิวเป็นกระบวนการโดยธรรมชาติไม่ใช่ปัจจัยเชิงตกแต่งแต่เป็นปัจจัยหลัก การที่เราให้ทางระบบรากเขาจะมีส่วนสำคัญในคุณภาพทั้งระบบ นี่คือส่วนที่เป็นเกี่ยวข้อง ในการ เพิ่มปริมาณขนาดน้ำหนักรวมถึงสีผิวด้วย ต่อมา สิ่งที่เราจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการจัดการก็คือกระบวนการ ตัดแต่งหรือการลดปริมาณผล บางครั้งเราต้องยอมรับนะครับว่า คุณภาพของใบและปริมาณของผลมีความสัมพันธ์กัน ถ้าคุณภาพใบเราไม่ดีพอ เราไปไว้ผลผลิตในปริมาณที่มากเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ผลนั้นโตได้ เพราะฉะนั้นการตัดแต่งผลจึงเป็นเรื่องสำคัญประการต่อมา เราจำเป็นที่จะต้องลดปริมาณผลให้มีความสัมพันธ์อันที่ดกเกินไปเราจำต้องลดปริมาณผลซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็เน้นแค่ว่าเราจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการจัดการก็มีหลักการที่เราใช้กันอยู่นะครับอย่างเช่นกรณีลำไยในช่อนั้นเป็นสองรุ่นรุ่นพี่อยู่โคนรุ่นน้องอยู่ปลายเราก็จะมีการตัดปลายออก ส่วนในกรณีที่เป็นช่อสั้นและบางครั้งเนี่ยมันมีช่อที่อยู่ด้านล่างและมันหนาแน่นเกินไปเราก็อาจจะมีการแต่งกิ่ง ตัดช่อด้านล่างเพื่อลดปริมาณผลให้เหมาะสม แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมมีเรื่องราวที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนิดนึงว่าลำไยในช่อนั้นถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเป็นผลรุ่นเดียวกันและมีปริมาณ เขาจะมีอำนาจในการดึงดูดพลังงานจากใบมาเพื่อการพัฒนาหรือการเจริญเติบโตของผล แต่ถ้าลำไยเหล่านั้นมีปริมาณผลน้อย อำนาจในการดึงพลังงานจากใบมาเพื่อการเจริญเติบโตของผลก็จะอยู่ในระดับต่ำ นี่มันเป็นเรื่องหลักการที่สำคัญเพราะฉะนั้นในการลดปริมาณผลก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้พลังงานที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยไปเสริมผลที่ เราเก็บไว้แล้วก็จะได้ขนาดน้ำหนัก ส่วนในด้านของพลังงานเหล่านี้เนี่ย พี่น้องเกษตรกรลองสังเกตครับว่า ผลที่สมบูรณ์จะมีลักษณะของผิวเหลืองทอง มีผิวที่เต่งสะอาดสดใส ซึ่งในส่วนของตรงนี้ เท่ากับว่าปัจจัยที่เราควรจะต้องบำรุง เราสามารถที่จะให้ไปที่ใบและที่ผล ถ้าเป็นที่ใบก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยทางใบ อาหารเสริมครบสูตร คำว่าครบสูตรมันก็จะมี เจ็ดแปด ชนิด เช่นเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม ธาตุอาหารเหล่านี้เป็นสูตรรวม ถ้าเราจะเปรียบก็คือเขาจะเป็นส่วนที่ไปนำพาให้ธาตุอาหารหลักคือปุ๋ย ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยทางใบ ซึ่งเรามีในทุกๆบริษัท เราก็จะใช้คู่กันตัวหลักการที่เราต้องเข้าใจต่อก็คือแคลเซียมโบรอน ในแคลเซียมโบรอนนั้นก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการย้ายพลังงานจากใบ แล้วก็นำไปสู่ที่ผล ในผลเองเมล็ดภายในจะเป็นตัวทำหน้าที่ในการดึงดูดพลังงานมา ดังนั้นปัจจัยตัวที่จะไปเสริมคือเราพ่นทั้งใบและผลก็จะเป็นสารสกัดจากสาหร่าย พลังงานในรูปของกรดอะมิโน และปัจจัยในการกระตุ้นเซลล์ก็คืออะโทนิก ในกรณีกลุ่มพลังงานทางด่วนจะเป็นน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือจะเป็น amino acid เราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งสิ้น ปัจจัยเหล่านี้ผมก็ต้องย้ำว่ามีส่วนสำคัญในเชิงตกแต่ง คือเราต้องเข้าใจครับปัจจัยหลักคือทางระบบราก น้ำอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมทางดิน ปัจจัยตกแต่งก็คือการเพิ่มทางใบและก็เพิ่มไปที่ผล ถ้าเราจะอธิบายง่ายๆว่าตัวธาตุอาหารจะต้องไปผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงที่ใบ เมื่อผลิตเป็นแป้งเป็นน้ำตาลและก็เป็นพลังงานและก็ไปสู่ผล แต่ถ้าเป็นพลังงานในกรณีทางด่วน จะเป็นน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตจะเป็นกรดอะมิโนเขาอะโทนิกเนี่ยเขาสามารถที่จะซึมซับผ่านเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีทั้งที่ใบและที่ผล ตรงนี้เราจึงเรียกว่าเป็นปัจจัยเชิงตกแต่ง สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำในกรณีที่เราพบปัญหากรณีผลร่วงผลแตกที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาและมีนา เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีแคลเซียมโบรอนเนี่ยเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนมาเป็นการใช้แคลเซียมเดียว โมฟุตโมโนแคลโฟแมกแคลเซียมโบรอนสี่ร้อยและเราก็ใช้โบรอนเดียว ควบคู่กันไปเป็นแคลเซียมเดียวโบรอนเดียวเราก็จะมีส่วนในการไปช่วยให้ขั้วเหนียวช่วยป้องกันเปลือกให้หนาการทำให้เปลือกหนาเนี่ยการใช้ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง คือต้องเข้าใจครับว่าเปลือกถ้าเราต้องการเปลือกหนาเราจะต้องใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนะครับจะเป็นสูตรอะไรก็แล้วแต่ นี่คือหลักการที่เราต้องทำความเข้าใจ แคลเซียมไปบวกกับไนโตรเจนก็จะทำให้เปลือกหนาแข็งแรง โบรอนล่ะทำไมต้องใส่ โบรอนมีบทบาทสำคัญมากนะครับในการที่จะไปทำหน้าที่ควบคุมกลไกทั้งหมดเป็นเรื่องของเอ่อกลิ่นสี ความหอมเป็นสายพันธุกรรม คือลำไยที่มีคุณภาพเป็นแบบไรโบรอนน่ะจะไปทำตรงนั้น ส่วนที่เป็นบทบาทพิเศษครับนั่นก็คือสีผิว คือเรามีงานศึกษาวิจัยจากทางในส่วนของข้อมูลจากทางวิชาการเขาได้ระบุไว้ชัดเจนครับว่า ลำไยทางเขตทางเหนือเนี่ยทางแม่แตงเนี่ยทำไมผิวเขาสวยมาก ก็มีการไปสำรวจพบว่าในดินมีธาตุโบรอนมาก เพราะฉะนั้นก็เป็นเทคนิคว่าเราจะต้องเติมโบรอนเดียวมีคำถามว่าแล้วแคลเซียมโบรอนใช้ได้ไหมผมตอบได้เลยครับว่าคือถ้าใช้เนี่ยใช้ได้ครับมันเป็นเรื่องบทบาทแค่ย้ายพลังงานไปที่ผล แต่ถ้าท่านต้องการคุณภาพ ใช้แคลเซียมเพื่อหยุดร่วงการเปลือกแตกต้องการให้สีผิวเหลืองทอง ก็ต้องใช้โบรอนเดียวจะเป็นนิปจะเป็นโบรอนต่างๆ ประเด็นตรงนี้จึงย้ำว่าเน้นไปที่โบรอนเดียวนะครับเพิ่มเข้าไปก็จะได้คุณภาพออกมานี่คือปัจจัยในเชิงตกแต่งที่เราจะต้องให้ แล้วก็ให้ไปจนกระทั่ง ในส่วนของผลพัฒนาเจริญเติบโต มีเงื่อนไขสำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้ เดือนมกราเดือนกุมภา เราจะเร่งทุกอย่างปัญหาในด้านของน้ำค้างลงเราก็จะมีสารเคมีในการป้องกันเชื้อรา เรามีมากมายให้ท่านเลือกนะครับสอบถามได้จากร้านชัยพฤกษ์ในทุกสาขาเราจำเป็นเพราะลำไยเริ่มจะมีความหวาน เราก็จะต้องใส่สารเคมีในการป้องกันกำจัดเชื้อรา รวมถึงราดำ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขับน้ำหวานจากที่ผล ในด้านของสารกำจัดแมลงนั้นผมเรียนอย่างนี้ว่าพอผลเริ่มโตเนี่ยแมลงก็ไม่ค่อยจะมีปัญหา มีเงื่อนไขสำคัญที่อยากจะฝากไว้เป็นสาระคือ ได้นำเสนอไปแล้วว่าสารเคมีที่จะใช้ควรจะหยุดใช้ก่อนเก็บเกี่ยว ยี่สิบ วันหมายความว่าเดือนมกราเดือนกุมภาถึงกลางเดือนเนี่ยเรายังใช้สารเคมีในกำจัดแมลงได้แต่ถ้ากลางเดือนไปแล้วเราไม่ควรใช้เอาถ้าเราไม่ให้ใช้หรือไม่ควรใช้เราจะใช้อะไรล่ะเราใช้ยาเชื้อครับ ยาเชื้อนั้นก็จะมียาเชื้อในการป้องกันแมลงในเรื่องของไร ในเรื่องของด้วงในเรื่องของหนอนก็เป็นเมทาซาน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของแมลงอื่นๆจะเป็นเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้ง นะครับก็จะเป็นบูเอลิน ส่วนในด้านของเพลี้ยหอยและอื่นๆก็จะเป็นไลซินัส เวลาที่เราเจอปัญหาโรคเราก็ใช้ในส่วนของตัวลามิน่า เราใช้กลุ่มนี้ทั้งหมดในช่วงก่อนเก็บเกี่ยว ยี่สิบ วันเราสามารถจะใช้ได้อย่างปลอดภัย และนี่ก็คือประเด็นสาระของการดูแลลำไยให้ได้มาตรฐานคุณภาพในเช้าวันนี้ เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ